เออ เออกันดีเนาะ เอ้าหายทำไมไม่บอกค่ะกำลังเมาท์มอยสนุกเลยกราบสวัสดีค่ะพบกับน้องก้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีสาธิตโดรน เค ดี วัน ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่หน้างานกันแล้วนะคะ พร้อมที่จะสาธิตแล้วนะคะ วันนี้พบกับแขกรับเชิญของเราค่ะ
ใหม่โดรนการเกษตรคูโบต้า เค ดี วัน มีหัวฉีดจำนวนสี่หัว สามารถพ่นละอองความละเอียดสูง และยังสามารถปรับปริมาณการฉีดพ่นได้ตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบหก ลิตรต่อไร่ รัศมีฉีดพ่นอยู่ที่ สี่ถึงหก เมตร มีถังบรรจุสารขนาด สิบ ลิตร พร้อมไส้กรองป้องกันสิ่งอุดตัน มีเรดาร์ตรวจจับวัตถุหน้าหลัง ป้องกันการชน สามารถตรวจสอบสิ่งกีดขวางในระยะ สามสิบ เมตร โดรนมี แปด ใบพัด ช่วยให้สามารถทรงตัวได้ดีขึ้น มีระบบการแจ้งเตือนมอเตอร์ใบพัด หากมอเตอร์ใบพัดขัดข้อง ในกรณีมอเตอร์ใบพัดหยุดทำงาน จะมีการแจ้งเตือนมายังรีโมท และยังสามารถบินกลับมาหาผู้ใช้งานได้ ระบบการทำงานมี สาม แบบคือ หนึ่ง บังคับด้วยมือ สอง ระบบกำหนดจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุด สาม ระบบทำงานอัตโนมัติ สามารถควบคุมได้แม้สัญญาณ จี พี เอส หลุด ควบคุมได้ไกลสูงสุดถึง สาม กิโลเมตร รีโมทสามารถควบคุมโดรนได้พร้อมกัน ห้า ลำ แบตเตอรี่มีระบบ fast charge สามารถชาร์จได้ครั้งละ สอง ก้อนภายใน สามสิบ นาที
อ๋อโหสุดยอดไปเลยค่ะสำหรับโดรน เค ดี วัน ของเรานะคะ โอ้โห อย่างนี้ต้องจัดสักคันแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปของเรานะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่เพจคูโบต้าแท็กแพร่นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมติดตามเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย